อ้าว สวัสดีครับ โอ้โห
นี่คืออะไรอะ
ช่วงนี้ YouTube
เอาเหรอเอาเหรอ
YouTube แล้ว แล้วเรา uncut นะพีคนะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่าเป็นคอนเซปต์ uncut นะแต่ขี้เกียจตัด
ขี้เกียจไม่มีเวลา ผมนี่ทำงานซะซูบเลย ก็วันนี้อยู่กับแขกคนสำคัญ เป็นคนที่ผมเกือบจะไม่ได้เจอสักเกือบสิบปีเนาะ
สำคัญหนึ่ง ครับใช่ครับไม่เจอนานเลย
เออ ไม่ได้เจอนานมาก
ใช่ใช่
บอมอย่าเก่งนะไม่ต้องเก่งนะ
แต่ว่าเป็นคนเก่ง เฮ้ยเก่งเก่งมีครับมีครับว่ะเฮ้ย
เอาเหรอ
ก็
อันนี้เหรอ
เปิดเปิดตัวเลยไหมหรือว่าไงเปิดนะปุ๊บนิดนึงนะปุ๊บเอ้ยปุ๊บเอ้ย
อ่าได้ครับ ได้ได้ ได้เอ้ ยเอ้ ยเร็วไปหน่อย
เสียงคือใคร เสียงคือใครครับท่านผู้ชมปุ๊บเอ้ย
นี่ใครดูอะ
ไม่ไม่ไม่ค่อยมีคนดูหรอก
เอ อเอาเหรอเอาเหรอ
Thank you
อันนี้เอ้ยปีเอ้ยนี่เอ้ย
Thank you เอ้ ย อันนี้ก็อันนี้คือ
Thank you
บอม
อาหารของพวกเรานะครับ
เออบอมชวนมาแดกเบียร์ซะแล้ว
ใช่
นี
เอ่ อเลิกงานปุ๊บก็แดกเบียร์
ใช่ขอบคุณมากครับพีคที่เลี้ยงวันนี้นะคะ
ใช่ เออ
เฮ้ยออก
ล้อเล่น
ออกกล้องต้องดูดี
เออ ก็ไม่ได้เจอนาน ตอนนี้คุณคุณมาที่นี่ได้ยังไงไหนลองเป็น inspiration
inspiration นะครับ
สำหรับเด็กกระโปโลแถวไทยหน่อยเลยครับผม
เอกโปโล
เขาอยากจะมาที่นี่กันเยอะแยะ
หรอ
เออ
อันเนี้ยครับอ๋อ
คนนี้ก็มาเรียนเอาง่ายๆแล้วก็
ใช่ใช่มาเรียนมาเรียน
แล้วก็เผอิญเก่งจัดก็เลยได้ได้ทำงานที่นี่
จริงจัด ทำงานกับพี่พีครับตอนนี้ใช่
อ่า พี่พิกได้ข่าวคุณเป็นคนแนะนำคุณบอมด้วย
ใช่ครับ
ก็ไม่เชิงขนาดนั้นก็มันก็เข้าด้วยความสามารถของมัน
อ่าแน่นอนแน่นอนนะนั่นก็เป็นเรื่องจริง
แต่ก็ก็ช่วยช่วย
ใช่ครับ
แต่ตอนตอนพีคช่วยแนะนำเนี่ยส่ง
ช่วยแนะนำให้ใช่
port เนี่ยพีคคำเมงใส่เลยนะใส่ HR
เออ
อ๋อ
บอก
เออ
เอา port ไปวางที่โต๊ะ บอก
โยนโยน
โยนอย่างนี้เลยเออ
this is เออ this is it
แหกตาดูซะ
เออ this is bomb นี่ this is the bomb
โยนระเบิด
เออ
เออ
ทีนี้ปุ๊บไอ้ HR ก็บอกว่ากูไม่รับถ้าจะไม่ได้แล้ว
ใช่ โอเคกูเกือบไม่ได้เพราะอย่างเงี้ยแหละ
กูบอกเลยนะเอองั้นกูหยิบมาแล้ววางดีๆก็ได้
คือแบบอ่ะโอเคได้
ก็ประมาณนั้นเขาก็เขาก็ทำงานกันอยู่สองคนนี้ก็เฮฮา
ใช่ครับ
มีพี่คนไทยอยู่ ชีวิตก็โอเคนะที่นี่เนาะ
ใช่ โอเคครับใช่
เออ ดีใจด้วยครับ
ก็
คุณบอม
ใช่ก็เพิ่งได้มากินร้านพี่อีกครั้งแรกครับ
อ้าว
ไม่ใช่ร้านนี้
เออ
ไม่ใช่ร้านนี้นะ
ไม่ใช่ร้านนี้ไม่ใช่ร้านนี้
แต่ว่าอร่อยใช้ได้นะโคตรอร่อยอ่ะ
อร่อยใช้ได้ใช่โคตรอร่อย
อร่อยแบบจนขายหมดวันนี้ยอดแม่งโคตรถล่มทลายอ่ะ
จริง
ร้านอื่นขายแบบ
ตลก
สู้ผมไม่ได้แล้วช่วงเนี้ยอีสเตอร์นี่แบบทำลายสถิติเลยที่หมายทำแทบไม่ทันมือหักเลยอะไรเงี้ยหนึ่งร้อย
อืม มือหักเลย ตีมือตัวเอง
ตียอดหนึ่งร้อยครับ นี่เพียวๆหนึ่งร้อยล้าน
เฮ้ย อ๋อสิบเจ็ด
อืม
อ๋อ
วอน
อืม
แต่ก็ดีครับทุกอย่างสำหรับคุณก็ดีนะ
นี่ครับผม
โอเค ช่วงนี้ขอไปรับประทานข้าวก่อนนะครับ จิ้ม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  bye bye
นี่คือไลฟ์เหรอ
ไม่ลา
ไม่ไม่เอ่อ
อ๋อเหรอเงย
อันนี้ทำให้ตัวเองดูตอนแก่เฮียสมมุติมีลูกก็ทำให้ลูกดู
เงยมากเลย
ก็พ่อแม่งเกรียน
เออ ที่จริงที่จริงอยากจะให้พ่อแม่ดูแต่กลัวเขาเป็นห่วงไว้ก่อน
อืม
เดี๋ยวเห็นเฮ้ยทำสู้โซมอะไรเดี๋ยวคิดไปไกลโอ้
ผมว่าขายยาบ้า
เออ แม่งคิดว่าแบบกูมาพีที่นี่
อืม
เฮ้ย แถวนี้มันมีขายกัญชาว่ะ
ไม่มีดิ
แถวเอสเตอร์เลย
เขาขายกันทุกที่อ่ะ
มีทุกอืม
ไม่เป็นเป็นร้านแบบจริงๆจังๆอ่ะ
มีเยอะแล้ว
อืม
มีแล้วเหรอคนแม่งต่อคิวอ่ะแบบไอ้
เยอะมาก
อืม
เหี้ย
ๆเรื่องกูไม่ค่อยชอบ
พอพอปิดน่าจะดีว่ะ
ร้านดัง
แบบ ร้านแบบเปิดเยอะมากเลย
เนาะเดี๋ยวแม่งก็ซาไปเองอ่ะ
อืม
ที่ไทยเดี๋ยวนี้ก็เยอะว่ะ
อืม
ไม่รู้
ไทยเดี๋ยวนี้แบบ
น่าจะ
ขึ้นป้ายเลยอ่ะ
อ่ะ ไปกินละไม่ไหวละหิวบ๊ายบาย
อร่อยนะ
อร่อย